มาวาดไจแอนท์ Skibidi Toilet ด้วย sketchbook กัน สำหรับคนที่ไม่รู้ว่า Giant Skibidi Toilet คืออะไร คลิปนี้มีคำตอบ Skibidi Toilet คือตัวละครหนึ่ง ซึ่งมีส่วนหัวเป็นมนุษย์ มีร่างกายเป็นชักโครก สามารถเคลื่อนไหวได้ และมักโผล่มาพร้อมกับเพลงรีมิกติดหูอย่าง Skibidi Bop Yes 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 ที่เหล่าเด็กๆชอบร้องตาม โดย Skibidi Toilet ปรากฏตัวครั้งแรกในรูปแบบคอนเทนต์คลิปวิดีโอผ่านแพลตฟอร์ม YouTube เผยแพร่ทางช่อง DaFuq Boom และทางครีเอเตอร์ก็ยังคงอัปเดตอย่างต่อเนื่อง จนตอนนี้มีมากกว่า 60 ตอน สำหรับเนื้อหาของวิดีโอ Skibidi Toilet เป็นเรื่องราวการทำสงครามกลางเมืองระหว่าง Skibidi Toilet ซึ่งรับบทวายร้ายที่พยายามครองโลก และเปลี่ยนทุกคนให้มีร่างกายเป็นชักโครกกับฝ่ายต่อต้านที่พยายามปกป้องมนุษยชาติประกอบไปด้วย Speaker Man TV Man และ Cameraman เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มวาดกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นก็กดเข้าโปรแกรมเข้ามาก่อนนะทุกคน ให้เพื่อนๆกดที่เครื่องมือสมมาตรนะ เลือกเป็นสมมาตรแนวตั้ง จากนั้นก็ลงมือวาดได้เลย ส่วนแรกที่เราจะวาดก็คือหัวของไจแอนท์ Skibidi นะทุกคน วาดใบหู ต่อไปก็วาดผมได้เลย หยึกหยักหยึกหยักนิดหน่อยนะ สำหรับขั้นตอนนี้เราจะแก้หน้าผากของไจแอนท์ Skibidi นิดนึงนะ ต่อไปก็วาดคิ้วได้เลย จากนั้นให้วาดดวงตาเลยจ้า จะเห็นได้ว่าเรามีการแก้ดวงตาให้ดวงตาขยับออกมาห่างกันหน่อยนึงนะ วาดจมูกแหลมๆ ครั้งแรกสงสัยจะแหลมเกินไป ขอแก้ใหม่แล้วกัน อย่าลืมวาดสันจมูกด้วยนะ ต่อไปก็วาดปากกว้างๆเลยจ้า อย่าลืมวาดริมฝีปากด้วยล่ะ ต่อไปมาวาดฟันบนกันเถอะ เสร็จแล้วเราก็วาดฟันล่าง จะเห็นได้ว่าตอนนี้เราวาดหัวของ Giant Skibidi เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปเราก็สร้างอีก layer หนึ่งขึ้นมา แล้วก็วาดโถสุขภัณฑ์ได้เลย เราเริ่มจากวาดฝาปิดของส้วมก่อนนะ ต่อไปก็ส่วนที่เขาใส่น้ำไว้ข้างในอ่ะ ทีนี้เราก็วาดโถ วาดฐานของมัน ทีนี้เราก็ไปเลือกสี เลือกถังสีแล้วก็เติมสีได้เลย วาดไอ้ตุ่มๆสี่ตุ่มก่อน ทีนี้เราก็เปิด layer หัว Giant Skibidi ขึ้นมา จากนั้นเราก็ขยายส้วมให้ใหญ่ๆ จะเห็นได้ว่าในคลิปเราขยายส้วมเกินไปเยอะเลยนะ เราก็เลยต้องกดปุ่มย้อนกลับเพื่อแก้ไขใหม่ ทีนี้เลือก layer หัวไจแอนท์สคิบิดี้แล้วก็มาปรับขนาดให้พอดีกัน เมื่อปรับขนาดโอเคแล้วให้กดคำว่า Done นะ วาดคอของไจแอนท์สคิบิดี้ต่อไปเลย อันนี้เราลองยืดขยายดูเฉยๆนะว่ามันโอเคแล้วหรือยัง ทีนี้เราก็เลือกสีกดถังสีแล้วมาเติมบนหัวไจแอนท์สคิบิดี้ได้เลยนะ น้องๆ หนูๆ สามารถฝึกวาดไจแอนท์สคิบิดี้ไว้ได้นะ จะได้เอาไว้วาดแจกให้เพื่อนๆ เอาไว้ดูยามคิดถึงไง ตอนนี้ไจแอนท์สกิบิดี้ของเราก็ใกล้จะเสร็จเต็มทีแล้วล่ะ ก่อนจะจากกันไปอยากจะฝากให้น้องๆ หนูๆ และเพื่อนๆ ฝึกวาดภาพกันไว้นะ เพราะการวาดภาพ นอกจากจะเป็นการฝึกให้กล้ามเนื้อมือแข็งแรงแล้ว ก็ยังเป็นการฝึกให้มีความคิดสร้างสรรค์ เสริมสร้างจินตนาการอีกด้วยนะคะ วันนี้นัดขอลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆนะทุกคน